สวัสดีสบายดีเพื่อนๆมันจะมาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนมื้อนี้จะพามาเบิ่งมังคุดจันทบุรี รุ่นสุดท้ายนะคะรุ่นสุดท้ายแล้วก็ต้นสุดท้ายด้วยพี่น้อง มาลงออกน้ำเขาตอนหลังกับโบราณดอกมีอยู่ประมาณสัก ต้นละประมาณได้โลถึงสองโลนะคะ ในสวนนี้ที่แม่น้องไอติมทำเนี่ย ประมาณสองต้น นี่ทุกคนนี่ต้นนี้ก็คือเข้าสีเลยนะคะ แล้วมาดูลูกดิบเขาเนี่ย นี่ เราเขาไม่อยากได้หรอกเพื่อนๆโอ้ยตกไปซะแล้วนี่ อันนี้คือลูก ที่เขากำลังจะขึ้นสีนะ เขากำลังจะเข้าสี เป็นจังไงพี่น้องชาวใต้ ปีนี้ราคามังคุดดีไหมคะเนาะยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าของพี่น้องชาวใต้ดกด้วยมาเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาดูต้นนี้พี่น้อง ไม่ใช่ว่านะนะให้มาดูนะรุ่นสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงเนื้อมัน เราไปดูกันเลยนี่เพื่อนๆอย่างรุ่นนี้ก็นี่ อันนี้ก็เล็กนะปิดเอาซะแล้วอันนี้ก็ขึ้นสีแล้วเนี่ยเราจะเก็บเลย เก็บเลยอ่ะเก็บไปบ่ม แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้อุ้ยนี่นี่นี่ทุกคน เนี่ยคนละลูกนะคนละลูกนะไม่ใช่ลูกนี่นี่แน่นี่ไง นี่ก็คือเราได้มาสามลูก แล้วก็จะมีอีกลูกหนึ่งนี่คนเราจะถึงไหมเนี่ยอ่ะโทษนะคะ นี่ ให้พี่น้องดูเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่มังคุดแมนบ่น่ะ สายละสายละ โอ้ย อ่ะขอโทษทีนะคะไม่เห็นครับเพื่อนๆให้ดูใบไปก่อน อันนี้คือต้นมังคุดนะต้นมังคุดแท้ๆนะทุกคน เอฟ ซี ทุกคน นี้แม่น้องไอติมจะขึ้นนะคะ เราทำบันไดขึ้น เดี๋ยวเราไปแกะดูเนื้อมันนะทุกคน เนื้อจะเป็นยังไง นี่ลูกนี้ นี่ ไม่สวยเลย มีอีกไหม ก็มีแต่ว่ายังไม่ไม่สุก นี่อย่างนี้ก็ไม่สวยก็คือว่าผิวไม่มันพี่น้อง ไม่มันไม่เป็นไรเราไม่ได้ไปส่งที่ไหนเนาะ อยู่ข้างบนก็มีนู่น แต่เราไม่สามารถจะปีนขึ้นได้ทุกคนในเรื่องคือว่าผลมันตก ผลมันตก ต้นไม้ก็จะลื่นเนี่ยลูกนั่นน่ะ เห็นป้าเห็นป้าเห็นป้านั่นนั่น นี่เนาะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะไปดูอีกต้นหนึ่งว่ามันสุกหรือไม่ เราค่อยมาดูกัน เนี่ยต้นไม้เนี่ย ก็คือตอนนี้ก็ฝนเพิ่งจะหยุดตก ถ้าเราขึ้นมาเราไม่เซฟนะเราโอกาสพลาดตกได้ อันนี้คือต้นมังคุดนะ เอฟ ซี ทุกคนก็มี มีบางคลิปแม่น้องไอติมไปทำ คอนเทนต์เนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็ถกเถียงกันว่าไม่ใช่ต้นมังคุดวะ ไม่ใช่ว่าน้องไอติมแม่น้องไอติมไม่ทำเป็นต้นอย่างอื่นมั่งอะไรมั่ง มันก็ต้นมังคุดจริงๆแหละทุกคน ใครจะไปตัว เอฟ ซี เลยเนาะหอยสิตัวที่เจ้าไปเห็นอย่างพี่น้อง ก็ยังหู้น้ำกันเนาะผู้ใดบ่หู้ไว้ต้นไม้แบบใดก็สิได้หู้น้ำกันไงคะ อันนี้คือแบ่งเปาแบ่งปันความรู้ให้แก่ กันเนาะทุกคนบางคนก็เกิดมาก็ยังไม่รู้ว่าต้นมังคุดต้นทุเรียน สั่งแม่น้องไอติมนี่ข้าไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็ไม่รู้เลย ใครจะว่ายังไงก็เถียงเถียงแทบตายทุกคนว่าไม่ใช่แน่ๆคิดตัวเพราะว่า แต่อันนี้ บ่ได้คิดตัวเด้อพี่น้อง ก็คือรอดูฤดูกาลหน้านะทุกคนเพราะฤดูกาลนี้ก็มังคุดก็หมดไปแล้วนะ หมดไปแล้วค่ะที่เหลือก็คือตก มันเก็บตกเก็บตกก็คือว่าเขาหลงออกมาทางสั้นมาสั้นเถอะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิว่าจังสั้นจังซี่เดี๋ยวนี้มีอยู่สองลูกเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะขึ้นไปเอา มามาปะปะไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ไปทุกคนขึ้นมาเอา ก็ถ้าเราไม่มาเก็บวันนี้ก็ ต่อไปเราอาจจะไม่ได้มาเขาอาจจะร่วงทิ้งนะทุกคน ร่วงไปซะแล้วล่ะ นี่แบบนี้ คือว่าเขาขึ้นสีและขึ้นจุดแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้ไปบ่มไว้ประมาณสองสามวันน่ะเขาน่าจะสุก นี่ อยู่นู่นก็มี ถ้าเราเอาไม้มานะเอาไม้สอยมาเราก็จะได้ทุกลูก อันนี้เราไม่ได้เอาไม้สอยมา ไม่ใส่ล่ะ มองขึ้นมาเห็นตั้งหลายลูก พอขึ้นมาเก็บแล้วก็ไม่มีเห็นหรอก นี่ เอาไปบ่มไว้ อีกสองสามวันน่าจะได้กิน ไอ้ตัวไหนที่มันมันยังไม่ขึ้นเราก็ยังไม่ต้องเก็บ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปอ่อนนะมันก็จะไม่สุกนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเก็บตอนนี้เราก็เก็บไปเถอะ เราก็ให้ต้นมังคุดของเราเนี่ยสร้างความสมบูรณ์ไว้เราจะให้มีลูกเลย เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย เขาก็จะทำการแบบ ทำดอกทำ ลูกแล้วนะทุกคน ก็เหลือไม่กี่เดือนนับจากนี้ไปประมาณ สามเดือนนะทุกคน แล้วเข้ามาติดตามกันนะว่าเราจะทำยังไง ตอนที่เราจะเอาดอกและเอาลูก อันนี้ก็คือนี่ อันนี้คือข้าวสีปะเราไปดูอีกต้นหนึ่งมันมีอยู่สองต้นเท่าพี่น้องน้องน้องอติมเห็นนะมีสองต้นที่ว่าหลงมาเนี่ยหลงมาเพื่อนเขาไปเที่ยวประเทศจีนกันหมดแล้วตัวเองเพิ่งหลงมา จะไปไหนทันเขาเนี่ย อันนี้อีกต้นหนึ่งนะทุกคน ที่เป็นลูก ข้างบนนนยังเขียวอยู่เลยยังไม่ได้ออกสีอะไรเลยเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี เห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยพี่น้องเอาซิมให้ดูนี่มีอยู่ กิ่งนี้มีอยู่ห้าหกลูก ยังไม่ขึ้นสีแต่ว่าลูกขาวจั่วเลยพี่น้อง อันนี้คือต้นมังคุดแปลงแปลงนี้นะ กะว่าจะ ตัดทิ้งอยู่แล้วทุกคน ตัดทิ้งจะปลูกทุเรียน ก็เดี๋ยววันไหนที่สุกเดี๋ยวจะมาสอย สรุปแล้วเราจะได้แค่ต้นเดียวต้นนั้นนะสุกก่อนทุกคน ต้นนี้ยังไม่สุกเลย อันนี้ก็ จะมาเลาะเลาะกิ่งมันออกนะทุกคนเลาะกิ่งมังคุดออกเนี่ย เลาะออกเนื่องจากว่าจะลงทุเรียนจะให้เขาเป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนก่อน แล้วว่าค่าทุเรียนเราโตเมื่อไหร่เราค่อยตัดทิ้ง ตัดเป็นบางส่วนไม่ได้ตัดทุกต้นนะทุกคน เราตัดเฉพาะที่เราจะลงทุเรียน เนี่ยเป็นต้นมังคุดจริงๆนะ เอฟ ซี มาเบิงเจ้ามาเบิง อันนี้เราก็ได้แค่นี้ไอ้สรุปแล้วต้นนั้นไม่สุกต้นนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณโลสองโลทุกคน เราจะไปบ่มไว้เนาะเอาไปเก็บไว้ก่อน เราจะมาดู ลูกนี้ ว่ามังคุดรุ่นแรกเนี่ย <laughs> รุ่นสุดท้ายนี่มันจะเป็นยังไงทุกคน นี่ นี่ทุกคนดูสิ ก็คือกินไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นเนื้อแก้วยางไหล เพราะอะไร เพราะว่าผลเขาตก ผลเขาตกมาก ผลเขาตกเยอะด้วยนะ และมังคุดเขาก็จะเป็นเนื้อแก้วยางไหลก็จะนี่ ยางข้างในเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเนื้อแก้วยางไหลเขากินไม่ได้นะทุกคน จะเป็นทุกลูกหรือเปล่าไม่รู้อะ เราเอาไปเก็บไว้ไม่รู้จะได้กินไหมถ้าให้ดีก็มังคุดรุ่น มังคุดหน้าฝนเนี่ย ซื้อก็อาจจะขาดทุนนะทุกคน ซื้อโลหนึ่งมันได้สิบลูกจะได้กินมันสามลูก นอกนั้นก็เป็นเนื้อแก้วยางไหล เนี่ย เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าจะกินมังคุดให้มีคุณภาพก็คือกินต้นฤดู ต้นฤดูที่ว่าเขาออกมากลางๆก็ได้ ช่วงที่ราคาช่วงนั้นแพงก็จริงแต่เราได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดหวัง แต่มังคุด ช่วงฝนตกนี้ผิดหวังนะทุกคน ฝนตกใส่แล้วก็เนื้อแก้วยางไหล ซื้อไปอารมณ์เสีย ก็เป็นเฉพาะในในนี่ค่ะ แต่ภาคใต้เขานี่เป็นเป็นช่วงของเขาช่วงนี้ ช่วงที่ ฝนไม่ได้ตกของเขาอ่ะ มันจะสลับกันกับจันทบุรี ทางใต้เขานี่ไม่ใช่ว่าทางจันทบุรีฝนตกทางใต้เขา หน้านี้ก็จะเป็นเหมือนกันไม่ใช่นะคะ คนทางของภาคใต้เขาอ่ะ มังคุดเขาก็จะออกอีก ห่างคนละแบบเลยกับจันทบุรีนะคะ ไม่ทั้งนั้นก็อย่าไปคิดรวมนะคะ ของของเขาก็คงคงมีคุณภาพอยู่ค่ะ แต่จันทบุรีนี้ค่ะตกมาในช่วงหน้าฝนแล้ว ไม่มีคุณภาพแน่นอน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้ความรู้พี่น้องแค่นี้แหละนะคะเด้อ มังคุดหน้าฝนเนาะ ก็ข้าจะซื้อก็คิดหน่อยพี่น้อง ก็ถ้าท่านไม่ได้คิดอะไรมาก อยากกินก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าท่านมีสตางค์ท่านจะซื้อกินเนาะแต่ว่าใครซื้อไปแล้วมันเป็นเนื้อแก้วอย่างไรก็อย่าไปว่าเขานะคะ เพราะว่าท่านอาจจะ เงินเต็มใจซื้อนะทุกคนเนาะเอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องไอติมลุยสวนด้วยนะคะเพื่อได้มีกำลังใจสั่งคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้โชคดีมีเงินใช้ สบายดี